ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทางต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเช่นเคยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย หมดมื้อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง ฝนตกหมดคืนพี่น้อง เฮ็ดแนวใดนี่ ไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย จักสิถ่ายคลิปหยังบาดนี้ สิถ่ายตอนฝนตก <laughs> พี่น้อง ให้เบิ่งนำกันเนาะ ฝนตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย เห็นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนฝนตก อาวเพิ่นพี่น้องมาเล่นนำเซเว่นเพิ่นว่า เมือบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ ทางเปื้อนพี่น้องเอ้ย เอาต่อย ไปไสกลับเลยบ่ ไปไส
หาของกินมา
เออ หาของกิน
เอาแนวมาเสริมก่อน
หาแนวมาเสริม อ๋อ พี่น้อง ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เปื้อนหมดพี่น้องทางเนาะ ทางเปื้อนหมดพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ ที่ระบายท่อพี่น้อง เดี๋ยวฟังเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง บางเทื่อสิได้พาหลานเพิ่นไปหาเลาะเบิ่งแถวทุ่งนาเนาะ บางเทื่อมีหอกมีหอยพี่น้องเอ้ย เอ้พี่น้อง สิลองไปหาเบิ่งหอยเด้อพี่น้อง จักว่าสิมีเนาะ เราไปเบิ่งหอยอยู่พุ้นก่อนพี่น้อง แถวไฮ่นา เลาะเบิ่งปลา เริ่มจากปลาบืนเด้อพี่น้อง ทางกับเปื้อนๆ พี่น้องเอ้ย ย่างจนเกือบบ่ได้ ว้าว ทางไปบ้านบ่าวพระพี่น้อง มีไผอยู่บ่เนาะ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวออกทางพุ้นเลย มันมีทางออกทางเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ บรรยากาศตามทุ่งนาพี่น้อง อ๋อ ฝนตกพี่น้องเอ้ย อ๋อ ตกแต่คืนนี่พุ้นใดพี่น้อง ตอนเช้ามายังตกอยู่ ตกรินแหละ ฮอดยามนาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ชมบรรยากาศตอนฝนตกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่าวโตดก็บ่ฮู้ว่าน้ำมีหลายส่ำใดเด้อพี่น้อง โอ้ มากะน้ำหน่อยเดียวเนาะ อ๋อ ตกรินทั้งคืนได้แค่นี้พี่น้อง น้ำ คิดว่าสิล้นไฮ่นาหมดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ละเทื่อนี่หอยหลายๆ เลยพี่น้อง ได้หอยพี่น้อง <laughs> มีลูกเดียว <coughs> เอ้า ก็มีอยู่เด้พี่น้อง กำลังใหญ่ นี่พี่น้อง โอ้ ยังบ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ เทื่อๆ เนี่ยส่ำนี้โปรตีนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเลาะเบิ่งหว่างใหม่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมีลูกใหญ่ นี่ หอยมาเลยเด้อพี่น้อง กำลังใหญ่ มันกำลังใหญ่นี่ นี่ แม่นหมดเลยพี่น้อง หอย บรรยากาศพี่น้อง มะม่วงมันสุกไวเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เก็บมะม่วงกินนำกัน กินกับข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ วิตามิน <laughs> วิตามินเอ วิตามินซี กี้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มานี่มาเลาะเก็บหมากม่วงแล้วตอนยังน้อยเลยนี่ หาเลาะเก็บหมากม่วงเนาะ กินกับข้าวพี่น้องเอ้ย ทางกะเปื้อนกะดอเนาะ วานนี้เอาไปแป๊บเดียวหมดพี่น้องเอ้ย สิกินแนวใดกัน ลูกหลานหลายโพด เดี๋ยวสิเดินมาเก็บเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่มีเนาะ โอ้ บ่หล่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่หล่นแล้วเนาะ บ่หล่นหรือบ่ทันแบ้พี่น้อง ขอโทษ ว่าบ่ทันแบ้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นนี้ก่อน แต่ละปีนี่โอ้ เป็นดกทุกปีพี่น้องเอ้ย ปีนี้แหละบ่อยากดกปานใด มันเป็นดำหมากสองหมาก โอ้ย แต่ละปีนี่บ่อยากเว้าเลยพี่น้องเอ้ย ล้นต้น ไผมาเอากะจะเป็นกระสอบเป็นกระสอบพู้นแหละเมือ เป็นกระดำหมากแบบนี้ ดำหมากน้อยแบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีซ้ำ อากาศก็หนาวๆ พี่น้อง ฝนก็ตกนำ ก็มารับชมบรรยากาศนำกันนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศตอนฝนตกพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้แหละ ใกล้สิฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วพี่น้องเอ้ย เดือน 4 เดือน 5 แล้วเนาะ ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง ทีแรกบ่าวโตดก็ว่าสิมาเบิ่งอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งแถวไฮ่นาแหละว่าน้ำหลายบ่หลายแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าน้ำหลายนี่หอยมันจะขึ้นมาเด้อพี่น้องแถวไฮ่นา แต่เทื่อบ่าวโตดก็มาเก็บตลอด แต่ก็ช่วงนี้ก็ฝนยังตกรินอยู่พี่น้อง แต่มันบ่แฮงเนาะครับพี่น้อง แต่เทื่อโอ้ย ท่วมไฮ่นาตลอด <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าสิมาหยัง ก็มารับชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แนวใดก็บ่าวโตดก็ <laughs> สิถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ FC หลายๆ เด้อพี่น้อง แนวใดก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย แนวใดก็ฝากติดตามบ่าวโตดเชโนตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปต่อไปพี่น้อง แนวใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนพี่น้อง